เราเชื่อว่าจิตอาสาคือพลังแห่งความเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ ด้วยความคิดและการกระทำที่ดีงาม สรพ.มุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ผ่านค่านิยมองค์กร HAI H Humanization ความเป็นกัลยาณมิตร A Accountability ความรับผิดชอบ I Improvement การหมุนวงรอบการพัฒนา เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ยึดถือปฏิบัติในการดำเนินงาน การเป็นมิตรที่หวังดีและจริงใจ เอื้อเฟื้อ ชื่นชมด้วยใจเคารพให้เกียรติ จิตอาสาคือหัวใจของการเป็นกัลยาณมิตร มิตรที่เรามอบให้กันด้วยความเข้าใจและเอาใจใส่ กำลังใจคือของขวัญที่ล้ำค่า การเสียสละเพื่อผู้อื่นคือน้ำใจของจิตอาสาที่งดงาม การแบ่งปันแม้เพียงเล็กน้อย สามารถสะท้อนหัวใจที่เปี่ยมด้วยจิตอาสา จิตอาสาของสรพ.ไม่เพียงแค่การทำหน้าที่ แต่คือการใส่ใจและมุ่งมั่นในการช่วยเหลือให้ดีที่สุด ทุกความใส่ใจคือคำมั่นสัญญาที่เรามีต่อผู้คนและองค์กรของเรา เพราะเราเชื่อว่าคุณภาพมาตรฐานที่ยั่งยืนเกิดจากระบบงานภายในโรงพยาบาล และสิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสุขความสบายใจให้กับผู้ป่วย ทุกก้าวของการเรียนรู้คือการพัฒนาเพื่อก้าวสู่ความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ ทุกถุงของขวัญคือความห่วงใยที่เกิดจากการเสียสละและความร่วมมือของชาวสรพ.ทุกคน ร่วมสร้างสรรค์ความดีเพื่อคนรอบข้างและสังคมที่ดียิ่งขึ้น ด้วยความเชื่อว่าจิตอาสาคือหัวใจหลักในการเปลี่ยนแปลง วิถีชีวิต ระบบสังคมที่โดดเดี่ยว สู่สังคมแห่งน้ำใจที่ยั่งยืน